<coughs> วันนี้นะครับเรามาอัปเดต เจ้าเวฟ 110i 2019 คันนี้หน่อยนะครับ หลังจากที่เฉี่ยวชนนะฮะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อะไหล่นะครับมาแล้วนะครับ1 สัปดาห์พอดีนะครับ มาแล้วนะครับผม นี่ มาเป็นกล่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิวบนนะครับ ชิวบน นะฮะ หน้ากากนะครับครอบแฮนด์ตัวสีดำด้านในนะครับ อันนี้จานฉาย อันนี้ไฟเลี้ยวหน้า ด้าน เอลซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าขวานะครับตัวนี้ และตัวนี้ก็เป็นหน้ากากนะครับ นี่ครอบตัวถังนะครับ ตัวนี้นะครับ มาแล้วนะครับพร้อมที่จะ ประกอบกันนะครับวันนี้ พอเวลาสัก2 ชั่วโมงนะฮะ ตัวนี้ก็มาแล้วนะครับปั๊มบนนะครับ พอเวลา2 ชั่วโมงนะครับประกอบ เราจะมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆเราได้ดูนะครับ นี่หลังจากที่เฉี่ยวชนกันนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้อะไรสั่งมาเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น body ของเวฟ 110i ปี 2019 นะครับ เป็นไมค์อนาล็อกนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นไมค์อนาล็อกนะฮะ พอมา 21 นะครับ 22 เป็นไมค์ดิจิตอลปลายปี 22 เป็นไมค์อนาล็อกตัวนี้คืนนะครับผม พอเวลาสัก2 ชั่วโมงนะฮะ เหลืออะไรอีกนี่
แล้วใส่ข้างล่างแล้วก็ชาร์จแบตแล้วก็ดัด
ฮะ โอเคก่อนเที่ยงเด้อก่อนเที่ยงเด้อ
ในการลึกจะใช่เหรอ
ไปลองรอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้นะครับก็ ประกอบเสร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจานฉายชิวบนนะครับ หน้ากากหน้า แล้วก็ หน้ากากคอนโซลที่ปิดตัวถังนะครับกระจกนะครับ <coughs> พักเท้าก็ดัดแล้วนะครับผมที่มันเบี้ยวมีน้ำมันไหม
ไม่มี
ปั๊มบนนะครับ ลงมาทริป ลองดูสักรอบดิช่างใหญ่ ไปขี่ลองดูรอบหนึ่ง เป็นยังไง โอเคไหม ล้างให้หน่อยเร็ว ส่งงานเดี๋ยวเจ้าของแกมาเอาแล้วล้างให้หน่อยไป ล้างให้หน่อยมา ใส่เฟซ่าให้ด้วยนะครับมานะครับก็ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวัน หลังจากเสร็จคันนี้นะครับผมก็จะไปเอารถในโรงพักอีกคันหนึ่งนะครับ คันนั้นนะครับก็ ไปชนท้ายนะครับรถอีแท็กนะฮะ ข้างหน้านี้นะครับไปหมดเหมือนกันนะครับ รถอีแท็กไม่มีไฟนะครับ คนก็ แขนหักนะครับเจ้านั้น ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลยนะครับ ชนกันวันก่อนนะฮะ เฮ้ยออกแล้วเดี๋ยวเนาะออกแล้วนะครับ นอนคืนเดียวนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ